สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้าเช่นเคยนะคลำแบบเน้นๆหยิบมาวิเคราะห์แบบจัดเต็มครับหนึ่งคู่วันนี้ Monday Night นะครับมองไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่เวลาตีสองตรงนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับรองจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกเปิดบ้านครับที่เอติฮัดสเตเดียมพบอันดับสิบเอ็ดอย่างเบอร์ลี่นะครับซิตี้นี่ restart กลับมานัดแรกถล่มอาร์เซนอลปืนใหญ่ไป สามศูนย์ ฟอร์มเหมือนไม่ได้พักไปไหนเลยนะเล่นดีมากนะครับส่วนเบอร์ลี่เนี่ยกลับมาเล่นนัดแรกหลังจากปิดโควิดไปนะคู่นี้ห้านัดล่าสุดที่พบกันครับเบอร์ลี่ไม่เคยชนะซิตี้เลยครับเสมอได้หนึ่งนัดและแพ้ไปถึงสี่เกมตัวผู้เล่นครับซิตี้วันนี้เอเมริกลาป็อกครับเควินเดอบรอยราฮิมสเตอร์ลิงกาเบรียลเชซุสพวกนี้น่าจะพร้อมทั้งหมดนะครับส่วนเบอร์ลี่ครับเบนมีกัปตันทีมคุมแนวรับตรงกลางเป็นแจ็คคอกและศูนย์หน้าอย่างคริสวูดนะครับคู่นี้ซิตี้บังคับชนะสามสกอร์แฟนๆถึงจะเฮได้สองสกอร์นี่ไหลซุดหนึ่งข้างซึ่งดูแล้วสถิติย้อนหลังเนี่ยสี่นัดจากห้านัดล่าสุดซิตี้ยิงเบอร์ลี่กระจุยกระจายเลยนะซึ่งจะมองว่าโอกาสที่จะยิงสองประตูเนี่ยยืนพื้นลุ้นสกอร์ขาดกันละกันเบอร์ลี่ไม่น่าต้านทานความฟิตและความเฉียบขาดของแมนซิตี้ได้สามสกอร์วันนี้น่าจะไปถึงครับให้มองไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับและนี่คือเจ๊ดำคลำเป้าแบบเน้นๆพรีเมียร์ลีกอังกฤษ Monday Night แมนเชสเตอร์ซิตี้ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มและที่อยู่หน้าจอนะครับแอดกันไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ